สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ มื้อนี้กะสิเสนอนิทานก้อมในท้องเรื่องบักขี้คุยเนาะครับเนาะ กล่าวถึงบ้านหนองบุญชูเด้อพี่น้องเด้อ สิมีสันโพธิ์แดง แสงปาวิน จ้อยดอกเข็ม ศูนย์สุขีเลเนาะครับเนาะ พากันไปลงเที่ยวยามมื้อแลงคุยกันในบ้าน สูสิกินหยังมื้อแลง มึงสิไปหามาให้กูกินอยู่ นี่ ส่ำมึงสิกิน มึงสิกินหยัง กูไปลักได้หมดละในบ้าน มีแต่กูละลักมาสู่สูกินซุมื้อซุมื้อ สูบ่สังเกตติ ปาด ปานนั้นติ กูจะกินต้มไก่ ว่าซั่นว่า อีแลแล้วบักจ้อยก็บอกหมู่เด้ สูถ่าอยู่ทางสามแพร่งเด้อ ว่าซั่นว่า ว่าซั่น หม่องทางสามแยกแหมพี่น้อง บ้านนี้หัวค่ำเนาะ ก็พากันไปถ่า ยุงก็กัด ยุงก็กัด บักจ้อยก็เข้าไปในบ้านมิด บ้านนี้กล่าวถึงเฮือนพ่อใหญ่ซุน เพิ่นแต่งแก้ให้เอื้อยคำ แต่งแก้ให้เอื้อยคำ เอื้อยคำเป็นไข้ เพิ่นก็เลยแต่งแก้ แต่งแก้ออกมาแล้วก็ให้ไอ้ทิดนั่น ลุงสนั่นออกมา ถือธงแหมพี่น้อง ถือธงเนาะ ย่างมา ย่างมา ถือธงออกมาถิ่ม ส่วนมากสิเอาถิ่มทางสามแพร่ง ทางสามแยกนั่นล่ะ เอาไปถิ่ม บาดนี้ห้ามเด้ เพิ่นสิห้ามเป็นคลำเนาะ ห้ามหันหน้าหันหลัง บ่ให้งวกหน้างวกหลังเวลาเอาธงไปถิ่ม ว่าซั่น ลุงสนั่นก็เอาไป ยกไป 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 เทอเลอ เทอเลอเนาะพี่น้องเนาะ เทียนก็ดับเด้ ยกไป บ่ปากบ่ติง ถือไป ถือไป เงียบๆ ไป ยามหัวค่ำประมาณจักทุ่มกว่าๆ เพิ่นแต่งแก้ให้เอื้อยคำแล้ว บาดนี้ซุมถ่าอยู่ทางสามแพร่งนี่ก็มีสัน แสง ศูนย์ พล ถ่าอยู่หั่นละว่าซั่น พลโพธิ์ดำ สันโพธิ์แดง แสงปาวิน ส่วนจ้อยขี้คุยไปแล้วครับ ไปหาลักไก่ ยังแต่ว่ายังบ่ได้มา บาดนี้ พอตั้งแต่อันลุงสนั่นนะ ดีไปเนาะครับเนาะ สิเอาไปวางลง ปรากฏว่าไอ้สามสี่คนนั่นน่ะ ยื่นมือมารับทันทีเลยพี่น้อง ยื่นมือมารับทันที แล้วก็เว้าซ้ำค่อยๆได้ ย้านเขาว่าเป็นขี้ขโมยเนาะ พาด ว่าซั่นว่า มึงเอามาทั้งฮังติ ว่าซั่น พอว่าเท่านั้นล่ะครับ
<laughs> No, no,
ลุงสนั่นหรือว่าไอ้นั่นนี่แล่นเข้าไปในบ้านหัวซี้หัวสั่น <laughs> ไปแต่งแก้รอบที่สองพี่น้องเอ้ยครับ นิทานเรื่องนี้ก็เรียกว่าพอสมหวนสมควร พอได้ม่วนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ <laughs> คันม่วนซื่นจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อครับ หรือว่าซอยแชร์ออกไปหลายๆ ให้ได้เบิ่งกันทั่วโลก สำหรับมื้อนี้เวลาหมด หมดเวลา บุญส่วน บันเทิงศิลป์ หรือว่าพ่อใหญ่ซ้ออีสานศิลป์ก็ต้องขออำลาพาจาก มื้อหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ